มากับรถสปุกสปิกเล็กๆ น่ารัก ราคาไม่น่ารักอย่างที่คิด Monkey หนึ่งสองห้า กับปี สองพันยี่สิบสาม สีขาว เบาะลายสก๊อต สีแดง ย้อนยุคตัว Monkey ห้าสิบ
สวยมาก
สวยมาก ขายแล้วด้วย
น่ารักมาก
น่ารักมาก ซื้อมาจอดทำไมก็ไม่รู้ ขายมือสองไป ไม่เจ็บเยอะ มือหนึ่ง เก้าหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เป็นรถ ร้อยยี่สิบห้า ที่นั่งคนเดียว รถสไตล์ มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ซุกซนพร้อมจะเติมของแต่งไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีตังค์เพราะเติมค่างวดอย่างเดียว จบครับ
โอ้รถแค่สามร้อยหกสิบสี่โลเองเหรอ โอ้ย ไม่ขับเลยอ่ะ